มาหาไข
คนละบ้านกันครับ
มาหาไข
ที่เป็นกระเทยนะครับ
นี่หยังค่ะมาหามันนี่หยังหูจักมันกะ
เป็นเพื่อนเดียวนะครับ
เปิดไข
เพื่อนผมครับ
มาใจอันนี้มาใจค่ะ น่าจะมาผิดบ้านละไอ
ผมว่าคนละบ้านกันแล้วก็เดียว
น่าจะคนละบ้านแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
แต่เจ้าก็มาแล้วเตือนนะไอ
เออคนละบ้านกันแล้วผม บอกงงนี่เว้ย ครับผมครับ
กาวีระ
มันผิดอะไรหรือยัง มันเข้ากับในบ้านเลยเนี่ยกำลังจะ ยังไม่ได้เข้าแต่เปิดประตูไปแล้ว ประมาณบ่ายโมง เวลาประมาณ บ่ายโมงและบ่ายโมงได้มี ไปตามถนนเชียงใหม่
ไม่ใช่ค่ะคนที่มาไม่รู้จัก
เด็กๆเล่นกันข้างนอกค่ะเขาก็เลยมาถามหาน้องคนนี้ คือทั้งที่ตอนบ่ายก็มาเขามาถามหาพี่ก็คือคนนี้ก็ไม่รู้จักแล้วก็ตอนเย็นก็มาถามหาพี่ก็
มันมีเหมือนแบบ ผู้ชายน่าจะเป็นแบบ เหมือน เมายาหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เขามาวนเวียนอยู่ที่บ้านค่ะ
เป็นคนแปลกหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คือ ไม่รู้จัก
เหตุการณ์เกิดเมื่อไหร่ครับ
หนูถ้าหนูจำได้สัก2-3 วันที่แล้ว คือหนูเป็นคนทำงานเลิกดึก แล้วหนูจะชอบนั่งสูบบุหรี่หน้าบ้านก่อน เข้าไปนอน แล้วหนูก็เห็นแกได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเดินไปหลายครั้งอะ
เดินผ่านไปผ่านมาอย่างนี้
ใช่ แล้วก็หนูดูอีกทีหนูลอง ยื่นดู เขาก็เกาะกรงดู สองครั้ง
ก็คือมาเกาะประตูรั้วหน้าบ้าน
ใช่ค่ะ
ดูเรา
ใช่
แล้วเขาได้พูดอะไรไหมครับ
ไม่ได้พูดมีแต่เมื่อวานค่ะเมื่อวานเขามาที่หน้าบ้านกลางวัน เขาเปิดประตูแล้วก็เจอหนูกับพี่กับแม่ แล้วหนูถามว่ามาหาใคร เขาบอกว่ามาหาพี่หนูว่า พี่ไหนอ่ะเขาว่ามาหาพี่แบบนี้
หมายถึงมาหาเรา
ใช่ก็ไม่รู้แล้วพอหนูไปทำงานตอนเย็นเขาบอกว่าพี่ถามว่ามาหาใครเขาว่าอย่างไรเขาบอกว่ามาหาน้องกระเทย ใช่ หนูว่ารู้สึกว่าเขามาหาใครกันแน่ค่ะ
แล้วคือไม่เคยเจอหรือไม่เคยรู้จักมาก่อน
ไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักเลยค่ะ
ไม่ใช่คนละแวกบ้านใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่าบ้านหนูเพิ่งมาอยู่กันใหม่ค่ะ
คือพฤติกรรมของชายคนนี้คือไม่น่าไว้วางใจ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่คุยกับเขาเมื่อวานอ่ะ คือเขาได้มาหาอีกไหมหรืออะไรยังไงไหม
เขาก็มาหาตอนเช้า ตอนเช้าพี่สาวก็เห็นเขาเดินมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็พี่สาวก็เจอตำรวจก็เรียกมา
อ๋อแล้วที่เรามาแจ้งความวันนี้คือแจ้งความเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
แจ้งความแบบลงทะเบียนลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อความปลอดภัยของเรา
อ๋อก็คือเราก็กลัวไม่ปลอดภัยทั้ง
ใช่
ตัวเราและคนในบ้าน
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
เมาเหรอ ฮะ
เมาครับเฮีย
จะได้ เราไปเข้าบ้านเปิดนี่หยัง
ที่กอบ เคลียร์กันแล้วครับ
ฮะ
เคลียร์กันแล้วครับผม
เดี๋ยวละ เราไปเข้าบ้านเปิดนี่หยัง
พอมันเป็นบ้านกระเทย
ฮะ
บ้านกระเทย
ไปเข้านี่หยัง
กระเทยมันบอกผมไปหรอ
ฮะ
กระเทยมันบอกผมไปแล้วครับ
กะบอกว่าไหน
ว่าเข้าไปหาถึงวันนี่หรอ
กะไปหาอย่าง
ก็ไปเย็ดกันนะกะ
กะ
ครับผม
กระเทยบอก
กระเทยบอก
ว่า
ก็มันไปจอดที่อัน อะไรอย่างนั้นอ่ะ ปั๊มน้ำมัน ที่อันข้างพาณิชย์นะครับ
ครับ
แล้วก็คือผมเข้าไปหามันถึงวัน เนี่ย
เขาบอก
เขาบอก
ไปอย่างคือไปอย่าง
ก็ไปเย็ดกันนะกะ
กะ โอ้ ละไอ้พักอยู่ที่ไหนเนี่ย
มันมีที่พักครับ
กะ
ครับผม
เนี่ยอย่างมันมีที่พัก
ผมต้องเตียวนอนไปเลยครับ
เอาแล้วบ้านอยู่ไหน
แต่ก่อนมีบ้านกับแปลงดินบ่าเดียวนี่มามีแล้วครับ
เอาอย่างครับพ่ออย่าง
เหตุผลเพราะ ว่า ผมติดคุกครับ
อ๋อกะ
ครับผม
ติดคุกเมืองหรือยัง
17 ปีไปครับ
17 ปีไป
แต่พอละ
กำลังออกมากะ
ครับ
ออกมาได้เมื่อไหร่ครับ
ออกมาได้วันที่17 มีนาครับ
17 มีนา
แล้วก็บะหมี่ผมก็นอนเหี้ยผมเนี้ย ครับครับ
ครอบครัวแล้ว
ครอบครัวเมีย ก็เอาคนใหม่แล้วครับ
ลูกเลิกมีก่อน
มี
ลูกอยู่ไหน
ไปอยู่แปะมั้งครับ
อ๋อล่าบอกไปแปะ
ไปอย่างตังมามีอะ ไปหาเขาอย่างอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเขาไปหาเขา
แล้ว
ไปหาเขาแล้ว ผัวมันเหรอ
อืม
ตัวเก้า
ที่ไอ้วนไปบ้านน้องนั้นไปอย่างบ่อย
ที่ไหนครับ
ไปหากระเทย
หากระเทยเนี่ย กระเทยมัน ตอนที่ผมออกมา มันบอกว่าผมไปหาถึงวันหนึ่งวัน
เอาหู้จักกันกะ กำลังปะกัน
ปะกันนะ
ไอ้ติดคุกคดีอย่าง
ฆ่าครับ
ฮะ
ฆ่าครับ
ฆ่ากะ
ครับผม
ฆ่าไผ่
ที่ตาแปรแต่ก่อนเนาะ
กะ ไอ้ไหนเดี๋ยวพอเราความมือปื้นเลือดเนี่ย
อยาก